สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง วันนี้จะมาเรียนเรื่องวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยคุณครูวรรณิสาสมทรัพย์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ สอง อธิบายการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกได้ สาม เปรียบเทียบโดยการสังเกตสิ่งรอบตัวที่มีความแตกต่างกันได้ สี่ ประยุกต์ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบต่างๆ กับปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน โดยคำนึงถึงความถูกต้อง ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน คุณครูมีคำถามชวนคิดสองข้อ ให้นักเรียนลองเขียนคำตอบไว้ก่อนนะคะ และเมื่อเราเรียนเรื่องนี้จบแล้ว เราจะมาดูคำตอบกันอีกครั้งหนึ่งว่าคำตอบก่อนเรียนและคำตอบหลังเรียน มีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อจะพูดถึงปัญหาประจำวัน ถ้าจะเป็นปัญหาประจำวันของนักเรียนแล้ว ปัญหาที่มักเกิดในชีวิตประจำวันของนักเรียนที่จะพบเห็นได้บ่อย เช่น นอนตื่นสาย มาโรงเรียนไม่ทันเวลา ทำการบ้านไม่เสร็จ แต่งตัวช้า หรือบางคนอาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัน จากที่กล่าวมาข้างต้น ปัญหาคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วทำให้เกิดความขัดข้อง หรือความยุ่งยากต่อตัวเรา บางปัญหาอาจทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นมา หรือบางปัญหาอาจจะทำให้มีความเดือดเนื้อร้อนใจตามมาในภายหลังได้ การฝึกคิดแก้ปัญหา เป็นการฝึกใช้สมองให้มีความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆที่พบเห็น ทำให้การแก้ปัญหามีผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการแก้ปัญหาให้ประสบความสำเร็จทำได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันทุกคนอาจจะพบเจอปัญหาตั้งแต่ตื่นเช้ายันเข้านอน ปัญหาที่พบอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันในบางครั้ง ซึ่งบางคนอาจจะพบเจอปัญหาเดียวกัน แต่กระบวนการขั้นตอนในการแก้ปัญหาอาจจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของแต่ละคน แต่ผลลัพธ์หรือปลายทางในการแก้ปัญหาอาจเหมือนกัน ต่อไปจะมาดูในส่วนของขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ สำหรับขั้นตอนการแก้ปัญหาจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน หนึ่ง กำหนดปัญหา จะเป็นในส่วนของการกำหนดให้ชัดเจนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร สอง ค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา นำปัญหามาวิเคราะห์ว่าเกิดจากสาเหตุใดบ้าง สาม วางแผนแก้ปัญหา นำสาเหตุที่พบมาวางแผนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น สี่ ดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ โดยเมื่อแก้ปัญหาแล้วจะต้องตรวจสอบผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์เป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือไม่ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาครบทั้งสี่ขั้นตอนแล้ว ในวันนี้นะคะ คุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนช่วยกันคิดเพื่อแก้ปัญหาและทำตามขั้นตอนการแก้ปัญหาทั้งสี่ขั้นตอน สถานการณ์ในวันนี้คือ อิงฟ้าตื่นไม่ทันรถโรงเรียน ทำให้ไปโรงเรียนสาย อิงฟ้าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เดี๋ยวนักเรียนนะคะ มาช่วยคุณครูคิดนะคะ ว่าใช้ในส่วนของกระบวนการขั้นตอนในการแก้ปัญหาแล้ว เราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร จากสถานการณ์ดังกล่าว คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาทั้งสี่ขั้นตอน มาช่วยในการแก้ปัญหาของอิงฟ้า ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดปัญหา ก่อนอื่นนะคะ จะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปัญหาของอิงฟ้าคืออะไร จากสถานการณ์ดังกล่าว ปัญหาคือไปโรงเรียนสาย สอง ค้นหาสาเหตุ จากสถานการณ์เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ไปโรงเรียนสายคืออะไร ซึ่งจากสถานการณ์มีการบอกในข้างต้นว่าเป็นเพราะตื่นไม่ทัน สาเหตุก็คือนอนตื่นสายนั่นเองนะคะ สาม วางแผนแก้ปัญหา เมื่อปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากการนอนตื่นสายนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมีการวางแผนแก้ปัญหาเรื่องของการนอนนะคะ อาจจะปรับเวลาให้นอนให้เร็วขึ้น ทำให้ตื่นได้เร็วขึ้น แต่งตัวให้เร็วขึ้น รับประทานอาหารให้เร็วขึ้น สี่ ลงมือแก้ปัญหาและตรวจสอบผลลัพธ์ ในส่วนของขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อเรารู้สาเหตุ เราทำการวางแผนแก้ปัญหาแล้ว ขั้นตอนที่สี่ก็สู่สู่กระบวนการลงมือแก้ปัญหา เมื่อทำการแก้ปัญหาตามแผนที่วางแล้ว สุดท้ายแล้วก็ต้องมาตรวจสอบผลว่าผลสุดท้ายแล้ว สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันได้หรือไม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน จากสถานการณ์ตัวอย่าง และการได้ลงมือปฏิบัติในการคิดจากเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างให้ โดยใช้ขั้นตอนจากเนื้อหาที่เรียนไปนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะสามารถทำความเข้าใจจากสถานการณ์ตัวอย่าง และเมื่อเกิดปัญหาในชีวิตประจำวันจริงๆ นักเรียนจะสามารถประยุกต์นำไปใช้ได้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะสองส่วนที่ครูได้กล่าวไปในข้างต้น ก็คือส่วนที่หนึ่งในเรื่องของความหมายของปัญหา ส่วนที่สองขั้นตอนการแก้ปัญหา และอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างง่าย สำหรับในส่วนของการแก้ปัญหา เราสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การลองผิดลองถูก การสังเกต และการเปรียบเทียบเพื่อหาข้อแตกต่าง เครื่องมือที่ใช้ในการฝึกแก้ปัญหาอย่างง่าย จะใช้เกมที่ต้องใช้ความคิด เช่น เขาวงกต เกมหาจุดแตกต่างของภาพ เพื่อหาและเปรียบเทียบสิ่งที่แตกต่างกันจากภาพที่กำหนดให้ คุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักการแก้ปัญหาเกมเขาวงกตกันนะคะ เกมเขาวงกตเป็นเกมฝึกแก้ปัญหาโดยการลากเส้นไปตามช่องทาง ถ้าพบทางที่ผ่านไม่ได้ ให้ย้อนกลับไปที่จุดแรกแล้วหาทางใหม่ จนกว่าจะพบทางออก เรียกวิธีการแก้ปัญหานี้ว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาเกมเขาวงกต บางเกมใช้ดินสอลากเส้นไปตามทาง บางเกมใช้เล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์ มีตัวละครเคลื่อนไหวได้ และบางเกมมีกล่องคำสั่งให้ผู้เล่น ลากไปวางเรียงลำดับให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่กำหนด เป็นขั้นตอนของการฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักเกมหาจุดแตกต่างของภาพ การสังเกตและการจำเป็นวิธีที่ช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี เกมหาจุดแตกต่างของภาพ เป็นเกมฝึกทักษะในการสังเกตและการจำ โดยการสังเกตจากภาพสองภาพที่มีลักษณะเหมือนกัน ว่าภายในภาพทั้งสองมีสิ่งใดที่แตกต่างกัน ซึ่งเกมนี้นะคะนักเรียนจะได้ใช้ทักษะในส่วนของการสังเกตนะคะ ต่อไปจะเป็นคำถามชวนคิด เลิกเรียนวันนี้เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว นักเรียนคิดว่าควรจะทำอะไรก่อนระหว่าง เปลี่ยนเสื้อผ้า รับประทานอาหาร เล่นเกม และทำการบ้าน เพราะเหตุใด?
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย ในส่วนของคำตอบอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ต้องคำนึงนะคะ ควรเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลัง เรื่องที่สำคัญที่สุดควรทำเป็นอย่างแรก ในสถานการณ์นี้ควรเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เพื่อจะได้ถอดเสื้อผ้าที่สกปรกและมีเชื้อโรคที่ติดมาจากนอกบ้าน แล้วก็ทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายมาในแต่ละวัน เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารเย็น ก็ควรรับประทานอาหารแล้วจึงเล่นเกม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายไปแล้วนะคะ ครูขอสรุปสั้นๆนะคะว่าเมื่อคนเราพบเจอปัญหา สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของกระบวนการในการคิดและขั้นตอนในการแก้ปัญหา หากนักเรียนมีกระบวนการการแก้ปัญหาที่มีขั้นตอน ก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดจากขั้นตอนการแก้ปัญหาของนักเรียนก็จะมีประสิทธิภาพ นักเรียนยังจำคำถามที่ครูถามไปตอนต้นคาบได้หรือไม่คะ ในตอนนี้นักเรียนคงจะได้คำตอบไปแล้วนะคะ แต่คุณครูขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของปัญหาคืออะไร ปัญหาคือข้อสงสัยหรือข้อขัดข้องอุปสรรคที่เกิดขึ้น ต่อไปในส่วนของที่ครูถามไปนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาคืออะไร ขั้นตอนการแก้ปัญหาคือการกำหนดปัญหา ค้นหาสาเหตุ วางแผนการแก้ปัญหา และดำเนินการแก้ปัญหา ต่อไปนะคะ ในส่วนของการแก้ปัญหาทำได้หลายวิธี เช่น การลองผิดลองถูก การสังเกต และการเปรียบเทียบ ส่วนเครื่องมือแก้ปัญหาอย่างง่ายที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นเกมที่ต้องใช้ความคิด เช่น เกมเขาวงกต เกมหาจุดแตกต่างของภาพ สำหรับในคาบนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กระบวนการขั้นตอนในการแก้ปัญหาที่นักเรียนได้เรียนไป นักเรียนจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหวังว่าในครั้งต่อไป เนื้อหาที่เราจะเรียนคงจะสร้างความสนุกและความน่าสนใจให้นักเรียน และสามารถทำให้นักเรียนนำไปต่อยอดในอนาคตได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ